สวัสดีค่ะ นัทมาลิสาค่ะ พบกันอีกเช่นเคยนะคะ กับรายการเคล็ดลับนักร้องนะคะ รายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมามอบมาฝากมาส่งต่อให้กับทุกท่านนะคะ เน้นย้ำกันเหมือนทุกๆครั้งนะคะว่าสำหรับรายการเคล็ดลับนักร้องค่ะ รายการสอนร้องเพลงที่หนูเนี่ยได้นำวิธีการในการร้องเพลงเนี่ยมาบอกทุกท่านเนี่ยในแต่ละเพลงเนี่ยไม่ได้มาเพื่อที่จะฟันธงนะคะ ไม่ได้บอกว่าวิธีการที่หนูได้นำมาบอกต่อเนี่ยเป็นวิธีการที่ดีที่สุดนะคะ หรือต้องร้องตามหนูเท่านั้น ไม่ได้บอกว่าการที่ร้องตามหนูเนี่ยจะทำให้เพลงนั้นน่ะสมบูรณ์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่แบบนั้นนะคะ แต่เป็นเพียงส่วนหนึ่งของวิธีการค่ะที่ได้นำมาบอกทุกท่าน เพื่อให้ทุกท่านได้นำกลับไปฝึกฝนนะคะนำไปปรับใช้นำไปแก้ปัญหากับการร้องเพลงของตนเองได้ เพราะอย่างที่หนูบอกเลยนะคะว่าในหนึ่งเพลงเนี่ยของแต่ละเพลงเนี่ยก็จะมีรายละเอียดมีดีเทลในการร้องหรือในการควบคุมหรือในการใช้เสียงเนี่ย ที่แตกต่างกันออกไปนะคะ อาจจะมีเหมือนอาจจะมีคล้ายอาจจะมีความแตกต่างนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละเพลง ซึ่งก็จะมีรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะคะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยในหนึ่งเพลงเนี่ยที่จะสมบูรณ์ขึ้นได้หรือเพราะขึ้นได้ หรือที่เราอยากจะร้องเพลงให้เพราะขึ้นได้เนี่ย ไม่ได้เป็นในเรื่องแค่ของการปรับคำร้องนะคะ หรือวิธีการร้องเนาะมันก็จะมีองค์ประกอบอีกหลายๆอย่างหลายๆส่วนนะคะ ที่จะช่วยให้เพลงเนี่ยสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น หรือว่าเราสามารถร้องเพลงกับเพลงเพลงนั้นเนี่ยได้ดียิ่งขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ วิธีการที่หนูได้นำมาบอกต่อให้กับทุกท่านเนี่ยเป็นเพียงส่วนหนึ่งเท่านั้น ให้ทุกท่านเนี่ยได้ฝึกร้องตามกัน หรือถ้ามีปัญหาในการร้องเพลงเนี่ยก็จะได้นำวิธีการที่หนูได้บอกเนี่ยลองไปปรับใช้กันได้นะคะปรับใช้กับตนเองได้ ฝึกด้วยตนเองได้นะคะค่ะก็สำหรับผลงานเพลงที่เราจะใช้สอนใช้เรียนกันในวันนี้นะคะ ชื่อว่าเพลงใจรักค่ะ มาดูรายละเอียดในเพลงกันค่ะ มือมือดวงใจ เล่นได้ค่ะคำว่าเมื่อ มือโยนโยนนะคะ มือดวงใจ ใจก็ทิ้งเสียงก็พอค่ะ มีรัก ปิดรักนะคะคำนี้จะรู้สึกที่จมูกนะ จะมาจบเสียงที่จมูกนะคะ ดังเจ้านก นกโผบิน จมูกค่ะ ปกติตามคำปกติเลยนะคะ ดังเจ้านกโผบิน นกนกจบตรงได้เลยค่ะคำนี้ บินไปไกล บินไปไกล ใช้ลมด้วยนะคะ แสนไกล ไก ลแสนไกล จะไม่ใช่เป็นไกลแสนไกล แบบนี้นะคะ หัวใจฉัน หัวใจฉัน หัวใจฉันก็ลอยลิบไป ลมนะคะ ทิ้งเสียงก็พอนะคะ หัวใจฉันก็ลอยลิบไป นะคะ ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ เหมือนกันนะคะ จะไม่ใช่เป็นนะใจ ยาวๆนะ ถึงแดนดินถิ่นใดนะใจ โอ้ดวงใจ โอ้ดวงใจ เจ้าเอ๋ย เลี้ยงลมประคองได้ค่ะอันนี้ มีพื้นที่เหลือนะคะ เมื่อเหมือนกันนะคะ เมื่อต่างเราก็รัก เหมือนกันเลยนะคะ จะเกรงกลัวฉันใด ใจเรานั้น แน่นอนแน่นอนแน่ไม่ต้องหนักนะคะแน่นอน ถ้าคำว่าแน่หนักมันก็จะเป็นแน่นอน ก็จะหนักเกินไปนิดนึงค่ะในความรู้สึก เพราะฉะนั้นนะคะใช้ลมนะคะ แน่นอน โยนด้วยนะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง สังเกตนะคะสำหรับเพลงนี้นะคะจะเป็นลักษณะของการทิ้งเสียงแบบ สั้นนะคะจะไม่ได้เป็นการร้องแบบประคองแบบยาวๆนะคะ คือถ้าร้องทิ้งเสียงนะมันก็จะทำให้เหมือนแบบ รู้สึกแบบ สบายกว่าด้วยนะคะคือมันจะฟังสบายกว่านะคะแล้วก็มันจะทำให้เหมือนฟังแล้วรู้สึกมากกว่านะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง ขอก็ไม่ต้องหนักนะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง แต่ถ้าเกิดใครอยากจะร้องเป็นหนักขึ้นนะที่จริงไอ้หนักหรือจะจะหนักหรือจะเบาเนี่ยส่วนหนึ่งอะองค์ประกอบหนึ่งเลยก็คือที่หนูรู้สึกนะคะก็คือเป็นของตัวดนตรีด้วยสมมติถ้าเกิดดนตรีถูกดีไซน์มาใหม่นะคะอาจจะ ปรับมันก็จะส่งผลต่อการร้องของเราเหมือนกันนะคะอาจจะต้องมีการปรับในเรื่องของการร้องนะแต่อันนี้ก็คือเป็นเหมือนเบื้องต้นก่อนนะคะเพราะบางคนอาจจะร้องเป็น ขอ ให้เธอแบบนี้ก็มีนะขอ ให้เธอแบบนี้ก็มีนะคะ เพราะฉะนั้นขึ้นอยู่กับองค์ประกอบอื่นๆนะคะขออาจจะเป็นในเรื่องของดนตรีการดีไซน์นะคะแต่ว่าอันนี้ก็คือเบื้องต้นนะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง รักเธอจริง รักเธอรักเธอจริงก็ได้ รักรักเธอจริงหรือจะเป็นรักเธอจริงก็ได้นะคะ แน่ใจขอวอนต่างกันยังไงเมื่อสักครู่ต่างกันด้วยเรื่องของสัดส่วนของคำนะคะส่วนเพลงนะ รักเธอจริงแน่ใจก็ได้หรือจะเป็นรักเธอจริงเธอจริงชิดกันนะคะก็ได้เหมือนกันแน่ใจขอวอน ก่อนตัดใจ แบ่งด้วยนะคะ รักลา เลี้ยงลมไว้ โอ้โอ้ใจ รักเธอ ไม่ต้องหนักนะคะ คิดถึง เธอ เฝ้า โยนค่ะ โอ้ใจรักเธอคิดถึงเธอเฝ้า ครวญ เฝ้าครวญหาจะแบ่งหรือไม่แบ่งลมก็ได้นะคะจะเป็นเฝ้าครวญหา หรือ อ่าถ้าส่วนตัวหนูแนะนำแนะนำให้แบ่งดีกว่านะคะเพราะว่าตัวหาจะลากยาวได้อีกนะคะ เฝ้า ครวญหา โอ้ใจ นะเออ อ่าหนูให้สังเกตสองตัวนะคะตัวนี้ กับตัวนี้ โอ้ใจ รักเธอจะแบ่งก็ได้มาดูตรงนี้ต่อนะคะอันนี้จะเป็นโอ้ใจ นะเอออันนี้ลมเดียวก็ได้เหมือนกันหรือจะแบ่ง ถ้าจะแบ่ง ก็จะเป็นโอ้ใจ นะเออ หายใจก่อนนะคะถึงจะไปเป็นนะเออนะคะยายละเมอ ทิ้งเสียงเยอะนะคะอันนี้ ถึงเธอแบ่งเหมือนกันค่ะร่ำไป ร่ำร่ำ รำรำบางคนอาจจะร้องตรงค่ะเป็นรำไป ก็ไม่ตรงซะทีเดียวนะคะก็จะมีการโยนโยนอยู่เหมือนกันแต่ว่าอาจจะไม่ได้มีการแบบขยักหรือเอื้อนในการร้องนะคะ รำไป ได้เหมือนกันนะคะ เมื่อดวงใจ เหมือนกันเลยค่ะ เมื่อดวงใจ มีรัก มอบ โยนโยนนะคะ มอบแด่ใคร สักคนสักสักสักก็แตะนะคะ หมดทุกห้อง หัวใจ ได้ยินลมไหมคะจะไม่เป็นใจ แบบนี้นะคะ หมดทุกห้อง แบ่งลมก่อนนะคะ หัวใจ ลองยังไงก็ได้นะคะลองฝึกดูนะคะให้มีลมออกมานะคะ ขอให้เธอขอให้เธอ ขอให้เธอจะไม่เป็นขอนะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริงรักรักก็แตะนะคะ ฉัน ฉันจะยอมมอบกายพักพิงพักพิง ก็ทิ้งทิ้งแต่แตะนะคะ แอบแนบแอบแอบแนบอิง แบ่งค่ะนิรันดร์ตัวนี้ค่ะถ้าไม่เล่นก็จะเป็นนิรันดร์แบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะคะเพลงนี้เนื้อค่อนข้างน้อยนะคะเป็นหนึ่งเพลงที่ก็น่าสนใจนะคะสำหรับท่านใดอยากจะลอง ฝึกร้องเพลงนะคะเพลงนี้ก็จะมีลักษณะของการทิ้งเสียงเนี่ย ค่อนข้างเยอะนะคะ แต่ก็ไม่ได้เป็นเขาเรียกว่าเป็นการฟันธงอะค่ะแต่แค่ในในมุมส่วนตัวหนูเนี่ยหนูรู้สึกว่ากับบางเพลงเนี่ยอาจจะไม่ต้องแบบลากยาวๆแบบต่อเนื่องเช่นเมื่อดวงจะแบบ ยกตัวอย่างให้ไม่ได้เพราะว่า เผื่อมันเกิน <laughs> เกินแปดแปดคำ เอาเป็นว่า คือมันไม่ได้เน้นการร้องแบบหนักๆอะค่ะสำหรับตัวหนูหนูมองว่าไม่ได้มีความจำเป็นกับการที่จะต้องแบบลากยาวๆคือร้องแล้วทิ้งเสียงวางแตะอะไรอย่างเงี้ยมันจะทำให้รู้สึกเหมือน คือรู้สึกถึงอารมณ์เพลงมากกว่าประมาณนั้นนะคะ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะคะลองลองนำไปปรับใช้กันดูนะคะ ขอให้เธอมั่นใจรักจริง นะมันจะไม่ใช่เป็นขอให้เธอมั่นใจรักจริงอย่างนี้นะคะต่างกันนะคะ ขอให้เธอมันอย่านิดนึงค่ะอย่าลืมโยน นะคะก็ลองนำไปปรับใช้กันดูค่ะสำหรับเพลงนี้ค่ะ ค่ะก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับผลงานเพลง ใจรักนะคะน่าจะถูกอกถูกใจหลายๆท่านเพราะว่าก็เป็นหนึ่งเพลงฮิตตลอดกาลนะคะท่านใดมีคำถามเพิ่มเติมก็สามารถคอมเมนต์ไว้ได้ค่ะอันนี้ขอฝากรายการเคล็ดลับนักร้องนะคะรายการที่จะนำเคล็ดลับดีๆในการร้องเพลงเนี่ยมาฝากทุกท่านตัวเองก็จะนำวิธีการต่างๆหรือแนวทางการฝึกการปฏิบัติต่างๆเนี่ยมามอบมาส่งต่อให้กับทุกท่านนะคะเพื่อที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็ให้ทุกท่านเนี่ยสามารถนำไปปรับใช้กันได้อย่างแท้จริงเจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะถูกอกถูกใจยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะคะเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ เจอกันใหม่ครั้งหน้าค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย